สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม rox นะฮะ ตอนนี้ได้มีกิจกรรมใหม่เข้ามาถึงหลายกิจกรรมมากเลยนะฮะ กิจกรรมแรกเลยครับ กิจกรรมสงครามมหาเทพฮะ ตอนแรกว่าจะตั้งใจจะทำคลิปเกี่ยวกับ ดับเบิลยู โอ ซี แต่ว่าพอดีว่าหาทีมลงไม่ได้ก็เลยก็เลยไม่ได้เล่นฮะ แล้วก็กิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งที่มาใหม่ อีเวนต์ในช่วงนี้ของ rox ก็คือกิจกรรมสระอธิษฐานเวสเปอร์ กิจกรรมตอนนี้ก็ผ่านไประยะเวลาหนึ่งแล้วฮะ ระยะเวลากิจกรรมตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก สิงหาถึง สิบหก กันยายนนะ ตอนนี้กิจกรรมก็ล่วงเลยมาประมาณ สิบ สิบ กว่าวันแล้วนะฮะ กิจกรรมนี้ก็เป็นการที่เราเอาเหรียญมามาสุ่มแลกรางวัลฮะ เป็นการเอาเหรียญฮอนคอนเนี่ยฮะมาสุ่มแลกรางวัล รางวัลก็มีตั้งแต่การ์ดการ์ดบอสนะฮะ การ์ดทอง แล้วก็พวกแลกพวก costume ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นส่วนหัว ส่วนปาก ส่วนหลังนะฮะ สองรูทั้งนั้นฮะ แล้วก็จะมีพวกการ์ดฟ้า แล้วก็ยังมีในส่วนของไอเทมที่เป็นกล่องสุ่มเทพตัวจริงฮะ สีทอง สีม่วง แล้วก็สีฟ้า นอกนั้นก็จะเป็นไอเทมต่างๆ ไอเทมอัปเกรดต่างๆ แล้วก็เหรียญทานาทอสฮะ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเหรียญทานาทอสนี่เอาไปแลกอุปกรณ์สีม่วงได้ที่ไหนยังไง เพราะผมยังไม่ได้ศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับตรงนี้ ยังมีส่วนของเวสเปอร์คอนอีกฮะ ที่ใช้แลกและปรับแต่งอุปกรณ์สีม่วง ในการที่จะได้เหรียญก็ได้เหรียญฮอนคอนนี่ฮะ ก็ได้มาจากการที่เรา login รายวัน แล้วก็ทำ quest รายวัน คือลง ดันเจี้ยน สาม ครั้งฮะ แล้วก็ใช้โอดีน แล้วก็การใช้คริสตัลในร้านค้า สองหมื่น แล้วก็ในส่วนของการลงดันนะฮะ บททดสอบมายา ลงตามจำนวนครั้งก็จะได้เหรียญตามจำนวนที่ระบุไว้ฮะ แล้วก็เคลียร์ดันเมืองเวรุสที่สูญหาย นอกจากนั้นเหรียญมันก็ยังมาได้มาจากการที่เราเอาเพชรชมพูไปแลกด้วยนะฮะ หนึ่งเหรียญใช้คริสตัล ห้าพัน หรือจะซื้อด้วย diamond ก็ได้นะฮะ หนึ่งเหรียญใช้ สามร้อยห้าสิบ diamond สุ่มครบร้อยครั้งนะฮะ การันตีก็จะได้ในส่วนของหมวกดอกทานตะวันนะ เสียดายที่มีแค่รูเดียว จริงๆแล้วผมเก็บเหรียญได้ประมาณเกือบร้อยได้แล้ว แต่ว่าสุ่มไปนี่ส่วนมากก็จะได้ไอเทมพวกตาเทพตัวจริง แล้วก็พวกไอเทมสุ่มฮะ แล้วก็ได้พวกโพลิงคอน แล้วก็โอดินเบสซิ่ง ตอนนี้ผมเหลือเหรียญอยู่ สี่สิบเจ็ด เหรียญนะฮะ เดี๋ยวจะมาลองสุ่มต่อให้เพื่อนๆดูว่าจะได้อะไร เป้าหมายก็คือการ์ดทองนะฮะ ดูซิว่าจะออกไหม ลองเชิงก่อนนะฮะ สองเหรียญ โอ้โหเวสเปอร์คอน เหรียญต่อไปฮะ กล่องสุ่มก็มา เหรียญต่อไปฮะ ได้ที่อัปเกรดมีแล้วฮะหาไม่ยาก ออกใหม่ก่อนฮะลองเปลี่ยน channel ดู คราวนี้ผมจะมาสุ่มทีเดียวสิบครั้งนะฮะทีละสิบครั้ง ดูสิว่ามันจะออกไหม การสุ่มนี่ลืมบอกไปนะว่าใช้สองเหรียญในการสุ่มหนึ่งครั้งนะ โอ้โห ยินดีด้วย อีกรอบฮะ การ์ดจะไม่ออกสักใบเลยวะเนี่ยใจคอ เกลือเลยฮะ อด เศร้าเลยฮะ เมื่อสุ่มแล้วมันก็จะได้ไอเทมมาในกล่องจดหมายนะ ในส่วนของการลงดันบททดสอบมายาเพื่อนๆก็เข้าไปที่คาร์นิวัลนะฮะ แล้วก็ไปที่บททดสอบมาแดนมายาอันนี้ก็จะเป็น ดันเจี้ยนให้ลงแต่ว่า ดันเจี้ยนนี่รู้สึกว่าถ้าสายฟรีอาจจะเล่นยากไปสักหน่อยเพราะว่าคือเล่นลำบากมากอะเพราะบอสมันก็โหดพอสมควรนะขนาดผม status ประมาณเนี้ย เลื่อนห้าสิบล้านคือยังชนไม่ได้เลยฮะเพราะว่าเหมือนบอสมันมี skill แบบ skill ลดเลือดอยู่อะฮะทำให้เลือดไหลเป็นเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ครับไหลเป็นน้ำเลยฮะอีกอย่างในตี้ผมก็ไม่มีพระด้วยแล้วก็ทีมต้องมี damage ที่มากพอฮะ ในการตีบอสก็จะได้รางวัลอันดับด้วยนะ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูบอสกันนะฮะว่าบอสหน้าตาเป็นยังไงฮะไปดูเฉยๆนะฮะเพราะว่าของประมาณผมนี่ไม่สามารถสู้บอสได้เลย ดันเจี้ยนจะมีทั้งหมดสามดันนะฮะบาโฟธนาทอสแล้วก็เวสเปอร์อะ เรามาเจอบาโฟก่อนนะ ผมรอโอกาสนี้มานานแล้วครับว่าจะเจอกับบาโฟตัวตัว ในสุดวันนี้ก็มาถึงอะ จริงๆกะว่าจะมาดูหน้าดูตาเฉยฮะนี้ขอขอฟัดกับมันตัวตัวก่อนนะว่าเป็นยังไงบ้าง โอ้มีทั้งกระโดดไต่ฟองอากาศ skill มันรุนแรงมากอะจริงๆต้องเล่นกันเป็นปาร์ตี้นะ สำคัญต้องมีพระด้วย skill กว้างมากอะ เลื่อนลดไปแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ไอ้ท่าที่มันชาร์จพลังสีม่วงๆอยู่กับตัวแล้วก็ปล่อยมานี่หนียังไงก็ไม่พ้นอ่ะ อืมฟันไม่ยั้งเลยนะ มีสายฟ้าลงมาจาก ด้านบนอีก เนี่ยท่าเนี่ยฮะหลบไงก็ไม่พ้น สงสัยต้องไปฝึกมาอีกสิบปีอะถึงจะสู้มันได้ พลังเหลือต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว เพื่อนๆที่ชมคลิปอยู่นี่อย่าคิดว่าผมจะชนะบอสด้วยตัวคนเดียวนะฮะ อย่าเลยนะฮะอย่าคิดเลยนะฮะ ไม่นะ สูสีนะเนี่ย เนี่ยท่าเนี่ยฮะแรงมาก เรียบร้อยฮะจบ พ่ายแพ้ให้กับมันไป มาดูตัวที่สองฮะ ทานาทอสนะฮะ อยากจะดวลตัวตัวกับทานาทอสมานานแล้ว แต่ว่าต้องผ่านลูกน้องไปก่อนฮะ โอ้โหแค่ลูกน้องยังยังยังตีมันไม่เข้าเลยจะไปสู้กับบอส นี่ลูกน้องตัวแรกอันเนี้ย เลเวลมันแค่เจ็ดสิบเองผมเลเวลเรื่องร้อยยี่สิบสอง แต่เธอมันเก่งกว่า แค่ลูกน้องก็ยังไม่รอดละ อันนี้ผมคงรีวิวการสู้บอสไม่ได้ครับเพราะว่าลูกน้องมันขวางทางอยู่ ไม่สามารถตัวตัวกับทานาทอสได้ ตัวที่สามฮะ เวสเปอร์อะ เวสเปอร์นี่ผมเคยมาลงกับเพื่อนๆเป็นปาร์ตี้แล้วก็ยังสู้ไม่ได้ฮะนี่ผมพามาดูหน้าตาหน่อยเฉย จับซะหน่อยฮะเหมือน defense มันหนามากเลยนะฮะสายคีนี่ตีแทบไม่เข้าเลย จะมีท่าอยู่ท่าหนึ่งนะที่เป็นวงเหลืองๆฮะทีเดียว ตายได้อะหนียังไงก็ไม่พ้นอะเนี่ยท่านี้ฮะ จบเร็วเลยฮะ ดันเจี้ยนแดนมายาทั้งสามดันก็ประมาณนี้ฮะจากที่ผมได้พาเพื่อนๆไปดูหน้าตาบอสมาผมต้องขออภัยเพื่อนๆที่ผมไม่สามารถรีวิวได้มากกว่านี้ได้คลิปนี้ก็เลยพามาแค่ว่าดูหน้าตามันเฉยๆสำหรับคลิปนี้ผมขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะฮะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ